สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องปั่นตัวใหม่ของร้านนะคะ อันนี้ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นปั่นน้ำแข็งก้อนหลอดได้นะคะ โถของทางร้านก็หนาพอสมควรค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้มันจะไม่มีปุ่มไอเบอร์แบบว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์3อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะเป็นระดับตามระดับอ่ะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ
ช้างแรง
เราจะปิดฝาให้เรียบร้อยก่อน อย่างนี้ใช่ปะเราก็กดอันนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำแข็งมันสตาร์ท อ่ะ อย่างนี้แบบว่ากดอันเนี้ย อีกรอบ ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันแรงเราจะกดลงด้านล่าง มันจะเป็น2ระดับ ถ้าอยากให้มันละเอียดมากก็กดย้ำไปเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้คืออย่างเงี้ยคือมันละเอียดมากละ นี่ค่ะ นี่ คือละเอียดมากเลย เนี่ยค่ะ วิธีการใช้ก็มีแค่นี้ค่ะ